สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคเหนือคุณผู้ชมครับ ล่าสุดที่จังหวัดแพร่นะฮะมีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยที่เขาปลูกริมน้ำ
ค่ะ
แล้วจังหวะน้ำมันมีการกัดเซาะตลิ่งนะฮะทำให้บ้านหลังนี้จมลงไปในน้ำในขณะเดียวกันชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยพยายามที่จะลากบ้านหลังนี้เข้ามาที่ฝั่งตลิ่งแล้วแต่ด้วยความที่น้ำมันไหลแรงมากไม่สามารถที่จะลากกลับเข้ามาได้สรุปบ้านหลังนี้ลอยไปไกลถึงจังหวัดสุโขทัยเลยครับ
อืม อืม
หลอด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 วาง
นี่คุณผู้ชมครับดูจากภาพนี้ดูเหมือนจะเป็นแค่หลังคาที่น้ำมันท่วมมิดหลังคาหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะแต่บ้านหลังนี้ลอยอยู่กลางแม่น้ำคุณผู้ชมครับระหว่างแม่น้ำยมนั่นแหละที่น้ำเนี่ยมันพัดมาซัดไปที่ตลิ่งนะฮะทำให้บ้านหลังนี้ที่ปลูกอยู่ริมน้ำจมลงน้ำไปเลยคุณผู้ชมครับในขณะที่ชาวบงชาวบ้านเองก็พยายามที่จะขับเรือตามประกบไปเพื่อคอยดึงบ้านหลังนี้เนี่ยกลับขึ้นมาที่ฝั่งนะฮะแต่ไม่สามารถที่จะดึงได้เพราะว่าน้ำเนี่ยไหลค่อนข้างจะแรงมากคุณผู้ชมครับทำได้เพียงแค่ว่านำเข้าของบางส่วนออกจากตัวบ้านก็ค่อนข้างจะยากลำบากด้วยเหมือนกันก่อนที่สุดท้ายบ้านนั้นจะไปลอยฟาดกับตอหม้อสะพานนะฮะแล้วก็แตกออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆเลยคุณผู้ชมก็คือต้องปล่อยทิ้งตามน้ำไปทีนี้จากการตรวจสอบบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านไม้สักนะฮะเพิ่งจะสร้างเสร็จนี่ภาพนี้สร้างเสร็จไปไม่กี่เดือนเองคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลวังชิ้นและก็ถูกแม่น้ำยมเนี่ยกัดเซาะตลิ่งครับทำให้บ้านเนี่ยพังลงแม่น้ำไปเลยขณะเดียวกันเจ้าของบ้านบอกว่าตัวเขาปลูกบ้านอยู่ตรงจุดนี้คุณผู้ชมเมื่อไม่กี่วันก่อนมีน้ำท่วมมานะฮะก็เลยหนีกันไปอยู่อีกหลังหนึ่งพอระดับน้ำมันลดลงเนี่ยเขาก็เลยกลับเข้าไปที่บ้านหลังนี้ไปทำความสะอาดกันแล้วก็นอนอยู่ภายในบ้านจนสักประมาณตีห้าของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเจ้าของบ้านบอกว่าได้ยินเสียงบ้านมันลั่นออกมาคุณผู้ชมและบ้านมันก็ค่อยๆทรุดตัวลงนะฮะตอนนั้นเธอกับสามีตัดสินใจเลยกระโดดออกมาจากตัวบ้านแต่พอกระโดดออกมาได้เพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีบ้านทั้งหลังก็จมน้ำลงไปต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะพอมีชาวบงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบขับเรือตามไปช่วยเหลือกันคุณผู้ชมพยายามที่จะลากบ้านหลังนี้กลับขึ้นมาที่ฝั่งแต่ไม่สามารถที่จะลากกลับขึ้นมาได้นะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าก็มีการนำทรัพย์สินบางส่วนเนี่ยออกมาไว้ก่อนน้ำค่อนข้างจะแรงคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วชาวบ้านบอกว่ามีการไปเจอบ้านหลังนี้เนี่ยไหลไปตามแม่น้ำยมนะฮะไปไกลถึงอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเลยคุณผู้ชมเท่ากับว่าไหลไปตามน้ำไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตรด้วยกันนะฮะแต่ยังโชคดีที่ว่าไม่มีใครเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่คือที่จังหวัดแพร่ไปดูกันต่อที่จังหวัดลำปางคุณผู้ชมครับเห็นชายสองคนเนี่ยเขามีการเดินลุยน้ำนะฮะอยู่ที่บริเวณเล้าหมู ตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเขาไปที่เล้าหมูน้ำมันยังไม่มาแต่จังหวะที่เขากำลังจะขนย้ายของออกเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
น้ำมันมาเร็วมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นภาพภาพนี้ที่ว่าเขาเนี่ยมีการติดต่อญาติไปบอกว่าให้ช่วยบอกกู้ภัยหน่อยให้เอาเรือเนี่ยมารับนะฮะก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะก็มีการเอาเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์เนี่ยฝ่ากระแสน้ำไปช่วยชายสองคนนี้ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยอย่างที่บอกครับว่าเขาเล่าให้ฟังนะว่าตอนแรกที่เขาอยู่ที่เล้าหมูอ่ะจู่ๆน้ำมาเร็วมากและกระแสน้ำค่อนข้างจะไหลเชี่ยวนะฮะและก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถที่จะฝ่ากระแสน้ำออกมาได้ก็เลยต้องมีการขอความช่วยเหลือไปและก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่ตอนนี้โลกโซเชียลเนี่ยให้ความชื่นชมกันกับกระบะหัวใจใหญ่คุณผู้ชมที่เขามีการขับขวางน้ำเพื่อให้รถอีกคันหนึ่งผ่านน้ำตรงนี้ไปได้ลองดูคลิปนี้กันหน่อยฮะ เนี่ยคุณผู้ชมครับก็เป็นภาพที่เป็นภาพประทับใจนะฮะของใครหลายคนที่ได้เห็นคลิปคลิปนี้คุณผู้ชมครับว่าคนไทยเนี่ยไม่ทิ้งกันจริงๆนะฮะในขณะที่น้ำเนี่ยไหลมาค่อนข้างจะแรงคุณผู้ชมครับรถเล็กเนี่ยเป็นไปได้ยากเลยนะที่จะฝ่าน้ำที่มันแรงขนาดนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ก็เลยเป็นที่มาของรถกระบะคันนี้คุณผู้ชมครับที่เขาคอยขับบังน้ำให้นะฮะแล้วก็ตีคู่กับรถเก๋งคันนี้เพื่อส่งรถเก๋งคันนี้เนี่ยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างปลอดภัยด้วยชาวเน็ตที่เห็นเองก็เข้ามาชื่นชมกันใหญ่เลยคุณผู้ชมฮะซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ได้คุณผู้ชมด้วยการร่วมกันบริจาคเงินนะฮะจัดทำถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยการสมทบทุนครับผ่านโครงการวันสร้างสุขโดยกลุ่ม The One Enterprise นะครับร่วมกับมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์ที่บัญชีกระแสรายวันนะครับเลขบัญชี เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาถนนอโศกมนตรีหรือว่าง่ายๆกว่านั้นก็คือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอนี้ แล้วมาอัปเดตยอดกันหน่อยคุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะยี่สิบแปดสิงหาคมตอนช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมามีผู้ใจบุญนะครับโอนเงินเข้ามาสมทบทุนในการช่วยเหลือกว่า ห้าล้านเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ได้มีการส่งผ่านโครงการวันสร้างสุขในครั้งนี้และทางบริษัท The One Enterprise เองนะฮะก็จะนำเงินที่ ทุกๆคนเนี่ยโอนเงินเข้ามานี้นะครับจะทำถุงยังชีพไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดให้มีการส่งความช่วยเหลือไปยังพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อน ทีนี้คุณผู้ชมครับมาดูอีกกรณีหนึ่งนะฮะอาจจะเกี่ยวข้องกับการเมืองเล็กน้อยคุณผู้ชมครับเพราะว่าทางด้านของคุณเท้งณัฐพงศ์นะฮะหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงกรณีที่ว่าพรรคประชาชนลงพื้นที่ไม่มีการแจกของช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมบอกว่าจริงๆแล้วถ้าดูข้อกฎหมายในเชิงกฎหมายภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยตรงนี้ไม่สามารถแจกของได้ซึ่งตัวแทนของพรรคประชาชนนะฮะก็ต้องคอยระมัดระวังในเรื่องนี้แต่สิ่งที่พูดไปในเวทีปราศัยเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าการแจกเป็นสิ่งที่ผิดนะฮะเพราะถ้าย้อนไปดูงานต่างๆของสสในพรรคเองช่วงวิกฤตที่ผ่านมาประชาชนนั้นมีอะไรที่ต้องการจริงๆอย่างเช่นข้าวสารอาหารแห้งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสามารถทำได้ซึ่งก็มองว่าการแจกของจริงๆนั้นต้องดูเรื่องของความเหมาะสมด้วยนะฮะและก็ความต้องการของประชาชนไม่ใช่มีการแจกเพื่อระบบอุปถัมภ์ให้ประชาชนนั้นต้องมาตอบแทนครับ
ติดกฎหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจริงๆที่ไม่สามารถลงไปแจกของให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ถ้าเราย้อนไปดูนะครับการดำเนินงานต่างๆของสสของพรรคเองเนี่ยในช่วงวิกฤตที่ประชาชนต้องการจริงๆก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้แทนสามารถทำได้แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้ว่า แจกเพื่อไปสร้างระบบบุญคุณอุปถัมภ์ให้กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้เขารู้สึกว่าต้องมาตอบแทนนักการเมืองในรูปแบบนี้
ซึ่งคุณเท้งณัฐพงษ์เองก็ได้มีการพูดถึงประเด็นที่ว่ามีคนเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับนายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะซึ่งทางคุณเท้งณัฐพงษ์เองก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่องค์กรอิสระเนี่ยหรือว่ากกต.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นต้องไปลงลงไปพื้นที่ไปดูนะฮะว่าพรรคอื่นเนี่ยทำผิดหรือไม่ทำผิดอะไรยังไงด้วยนะฮะ
ค่ะ